มาคาบเกิบเข้าป่าหมักนัดผู้หญิงแลนไลแล้วผู้ชายแลนลัด <laughs> มาแลนเขาวัดแล้วบ่ได้ใส่เกิบ
เซิร์ฟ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 
เอลาเอลาเอลาโลกเขาต้องโปรเขาอยู่ทางหน้าเด้
เอ อ
ลินดาจะมาพร้อมกับเจ๊ขาวโบพ่อแม่เป็ดน้อยใช่ไหมวันที่
โอ้ยอยู่คนละ
อ๋อ
ทางเลยเจ๊ข่าวมาทางสวรรณเขตเนาะ
อ่ะทุกคน
เจ๊ข่าวมาทางสวรรณเขตลินดาอัน
ใช่
ไปทางอันหนองคาย ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณหลาย
เพลงม่วนบ่ทุกคนเพลงในตำนานนะ
ๆเออ
เซิร์ฟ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 มาค่ะเกิบเข้าป่าหมักนัด
ลินดาคือผู้งามของพี่เมย์แถว
โอ้ย
สมัยย่องแค่ล่ะ
คือลินดาร้องเพลงปุ๊บเงียบกริบเลย
ปั๊บเลยทุกคนแท้
คืออะไรก่อน
เอาก็เพราะไง
คือแบบคอมเมนต์ก็เงียบกริบไปเลยอ่ะ
เออว่าพี่สาวโลกแบบ พี่สาวโลกกำลังมองอยู่แบบ
เพลงนี้อย่างเนาะคือมาพี่ลึกเท
คือแบบคอมเมนต์ก็เงียบกริบไปเลย
เอ้า บ่เคยได้ฟังบ่ต้องได้ไปหาฟังเลยนะ
อืม
จะร้องหลายก็บ่ได้กลัวลิขสิทธิ์
แน่
อืม
ทุกคนเคยได้ยินเพลงสาวเสียงขวางบ่
อืมอายบ่ยอมเด้อโอนแล้วบ่ได้อ้าวก็ร้องเลยลินดาก็ร้องแล้วไง
ถึงแผ่นดินอัน
โอ๊ยเก็บ
แสนฮักแพงของภาษาลาวผู้อาหาร ยังมีงามสวยงามเหลือเกินสื่นไม่สื่นอายทหารอาณาคารทั่วหน้า สื่นมาแวยามสาวเสียงขวาง มาแวเบิงจากมือจากขัน มือหดยามเขาในน้ำเขียวงามอุ้มพุ่ม ป่ามันต้นให้สาลีเขียวอุ้มบดุลภูไผกะยองภาษาบ้านเฮาโอแม่นไผกะยองภาษาบ้านเฮาคือมาเก่งแท้นะสิบอกว่า
ไปแล้ว
เฮ็ดนากะได้ไปลำเลือนก็เก่ง สาเสียงควงยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมก้าวไปต่อสองของทั่วประเทศตาโอ้สาวเสียงควงสาวบ้านเฮา
สมที่เป็น
โอ้ยทุกคนทุกคนกุหลาบอันหารสมเป็นลูกหลานของป่าสาสม เมื่อนกเอ็นบินอยู่
อยู่เมือง
ปะลาวอ่ะน้องไปละคน
ว่าไป
โอเค
จากแค่น้องสาวเสียงควง
แล้วว่าโอเคโอเคว่าฉัน
เอาทุกคน
เพราะก็เพราะ
ขอโทษขออภัยเด้อที่เราบ่มัวทุกคน
อะไรก็
อันนี้
กะ
เนี่ย
กะจะเพาะให้ได้เลยใช่ไหม
อันนี้ก็สิเป็นเพลงสาวเชียงขวางเลยทุกคนเด้อ
ว่าอย่าร้องเพลงเลยคนหนีหมดตาทำร้ายจิตใจ
ก็บอกแล้วว่าร้องไม่พออ่ะอ่ะเอาเพลงอย่างยีปะนี้
เมื่อ
ชื่อเพลงสาวเสียงขวางแม่นบอกแม่แล้ว
แม่ อู้ทุกคนคันเต้นเต้นอ่านทำงานได้เต้นทัศล
พร้ อม
ลินดาเจ้า
กันจาง
จะพากินงูเห็นตกใจอืมดูคลิปลินดาพากินติงตะงู เอาก็คลิปเดียวนะ
ตกใจอีหยังเนาะทุกคนก็กินงูไปละกินงูกินปูกินปลาไปนั่นแหละ
ทุกคน
งูลองงูเหลือมงูอย่างก็กินเนาะทุกคน
กินกิน
สบายดีลูกลินดา เอฟ ซี คำล่า สบายดีค่ะ พอที่สุดสาวๆเงียบเลยเงียบเลย
เงียบ
อาชีพฮ้องไปตามธรรมชาติจะยากอะไร
ใช่อ่ะอ่ะทุกคนทุกคนสิให้ร้องเพลงอย่างคอมเมนต์มา
เมื่อมา
แต่ง
ถึงแดนบริ
บ่ได้
เพลงเขาสิขายบ่ออกบ่วันนี้
บอก อยากให้ร้องเพลงอย่างคอมเมนต์มา
พูดแรงนะ
โยมเป็นครูสอนร้องเพลงให้พี่สาวๆมาเลยค่ะ
ก็ครูก็มาเห็นไหมบอกแล้ว
ก็บอกแล้ว
ถ้าเอาเอาเพลงลินดานี่
ถ้า
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
มาพร้อมเกิบอันก็เสียงไม่พอนะทุกคน
บอกเลย
เอาแบบร้องๆเล่นๆไปกันนะคะ
ม่วนเนาะทุกคนม่วนห
แม่
ว่าม่วน
ลาย
กัน
เออ
เพลงเสละออง เพลงอย่างเสละออง
แบบนี้
เซละนองที่บอก
เสละนองว่ะ
ร้องเพลงสาวอินแตงแหน่สาวสา
เพลงแสงตะวันจ้าเพลงอย่างเพลงแสงตะวัน
เพลง โบฮูนะทุกคน
เราเปิดเป็นแบบคาราโอเกะได้ไหมอ่ะ
อ้ายสิอันนั้นก็ถ้าอ้ายสิปะ
เราเปิดเป็นคาราโอเกะได้ไหม
ผัวให้แน่อหย่างวะนี่นะก็
ทุกคนเอาเพลงขอใจเลขเบอร์โทรบ่ตะโกนว่าจังเดือกเกาะขอใจเลขเบอร์โทร
เนื้อเพลงอัน
แป๊บเดียว
สิปะหาผัวให้ก่อน
เออเกาะ เนาะแป๊บเดียว ทุกคน
เนื้อเพลงสิปะหาผัวให้ก่อน
เออ
ถ้าทุกคนยังให้ร้องเพลงขอกำลังใจหน่อยได้ไหม
วันที่เก้าเดี๋ยว
วันที่เก้าเดี๋ยวพี่เนนั่งรถไฟจากอุดรสถานีไปหานะจ๊ะสาว
ได้เลย
โอ้พี่แนนจากอุดรเอง
ฮันแหละอยู่ใกล้ๆ
เอออยู่ใกล้ๆเองเนี่ยพี่แนนอยู่อุดร
ๆอ่าทุกคนอันนี้ก็สิเป็นเบื้องหลังเอลากับน้องนิดาเด้อทุกคนพวกเราจะ
มื้อนี้เราก็เป็นการม่วน
เป็นการม่วน
แบบ
สามารถมากดติดตามพวกเขาได้เลย
มา
เป็นกำลังใจให้อ้น
อย่าลืม อย่าลืมไปกดติดตามอ้นสาวลาวเด้อสิท้ายเบื้องหลังของน้องนิดาให้เบิ่งว่าพวกเราเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
ยาเพิ่นว่า
ร้องบ่ได้นะทู
คือเว้าเป็นตาสร้างแท้ละสิทิมสิปากันแท้บ่อาย
สาวๆพร้อมร้องตาม
อายเว้าความ
ข้างๆหนูเคยเห็นสร้างหรือเปล่า โอ้ เพลงจ้าเป็นบอก
ช้าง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 
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า สร้างสร้างมันตัวตัวยาวยาวสิว่ายาว
เออ
อ่านี่
ๆตัวตัวไม่เบาเลย
ใครก็ขอ
โอ้สาวเล่ปนาครับผมอืม
ใครก็สิขอเพลงอะไร
แต่สาวสวย
นะ อยู่อันนี้นะใครก็ขอเพลงพี่เอ็นเตงหันเพิ่นมา
น้องโบได้
อายเว้าเขาหลัง
โอ้ส่งเพลงไปทางเพจ
คือจังฮักฮอดมือตาย บัดนี้สิทิมง่ายง่ายแม่นผีตัวใดสิงใจเจ้าหนอ
เพลงสร้างโกมาแม่ทุกคน
บอกเลย
อายลืมสัมพันธ์เขา เขาเฮาฮักกัน
โอ๊ย แมน
ใหม่ๆ
ห้องได้แต่สาวปากถ
ร้องร้องเพลง
ความ
วยอะบัดนี้
ของอุ๋งอิงเพชรลำแพงได้ไหม
ดีที่เคยสร้างไว้
โอ้ร้องเพลงผู้ใดก็
โซแบบ ร้องบ่
อายก็
บ่ได้จ้าตอนนี้เด้อ
ได้
เสียดาย ได้แต่เท่านี้แหละเนาะทุกคนลินดาก็จำเนื้อ
เออ
เต้น
บ่ได้
ได้เต้นมันอันเต้นหันได้ทุกคน
อืม
ได้แต่สาวปักถวย
มาสรุป เต้นมาสรุปได้แต่ว่าพื้นที่เราไม่อำนวยค่ะวันหลังเด้
ใช่ค่ะวันหลังก่อนนะ
วันหลังเด้
อวันหลังเด้อ
คะ
อวันหลังเฮาสิไลฟ์อยู่นอก
วันหลังจะ ใช่จะ
แมน
เฮาเฮาเฮาสิไลฟ์อยู่นอกเด้อวันหลัง
เต้นบัสสลบให้ดู สาวเมืองปากซัน
เอาเจ็ดนาทีแล้ว
อยู่มาหลายปี สามีมาบอกเลิกหย่า คือเว้าเป็นตาซังแท้ล่ะ
เราเป็นตาทางเท ลา
สิถิ้มสิปากัน
สีฟ้า กัน
แท้บ่อาย
อาย
นี่ทุกคน ฮ้องให้ฟังในโบจากคนที่ลาว
<laughs> เพลงพี่อินแตงเด้อได้แต่เท่านี้ล่ะ
เอาเพลงผู้สาวขาเลาะบ่เพลงอย่างทุกคนคอมเมนต์มาเอาเพลงเอาเพลงไทยก็ได้แต่เป็นขอให้เป็นเพลงลูกทุ่ง แต่ว่าเพลงเพลงพี่ต่ายอรไทยเพลงพี่พี่พี่จินตลานี่ร้องไม่ได้เลยแต่
โอ้ ย
เออ
ว่า
เขาสินอนนอนอัน
นี่
หลับฝันบ่ค่อยดีปานใดเด้อทุกคนมื้อนี้นะได้ฟังร้องเพลง
ได้ ใช่ อยากมีคนแบบอยากมีคนแบบเป็นอาหารให้แม่ทุกคนแบบเป็นโอ้เพลงกุหลาบปักสั้น
เพลงกุหลาบปักเซ
กุหลาบ
กุหลาบ
กุหลาบปัก
ปักซัน
ปักสั้นเนาะ
ซันเนาะ
บ่ได้
บ่ได้
ได้นิดนึง
ลินดาก็บ่ได้ดอก อืมเอาเอลาลองให้เขาฟัง พี่เอกไซเพิ่นว่าบ่ได้ก็ยังว่านอน
เอาเริ่มต้นนี้
นอนหลับฝันดี
หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เพิ่นว่า
เมื่อมา
เออ
ถึงแดนบริคำ
บริคำใส
อย่าง
จากเศร้าเลือน
โม
โอ้ย
ร้องบ่ได้บ่แม่นคนละเพลง
เม
ทิวทัศน์
แสนงาม
ทุกคน
เออ
จับใจ อาบเอฟไปด้วยธรรมชาติ
มาซ่า
<laughs> เขาบอกว่าพา
โอ้เมืองปากซัน
เขาจะพาพวกเราไปอันเหนียวไปเป็นแดนเซอร์ซะ
แม่น
โอ้
เอาไปเป็นแดนเซอร์แหละถูกแล้ว
กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง
ยังบ่ได้กินเลย
ของตายยังบ่ทันได้คันข้าวเด้อของของตายอ๋อ
โอ้กินข้าวหรือยังคือโอ้ยนึกว่าอันหาไว้แล้วเพลง
เพลงเพลงพี่ตายกินข้าวหรือ
ลินดาลงน้ำ
หรือยัง
ยัง
ไม่แต่งหน้า
กำลังเฮ็ด
กำลังเฮ็ดหยัง
ได้นะคะ
หยังน้ออ้าย
น้ออาย
คิดฮอดหลายหลาย
คิดฮอดหลายหลาย
พี่แม่ทำงานอยู่กรุงเทพไม่ใช่คนอุดร
ทุกคน อัน พี่สาวโลกร้องเพลงกล่อมนอนบ่
อืม
อันที่กิ่งกับร้องในหมดทุกเพลงเต็มมันบ่สู้เพลงนะได้เพลงละน้อย
ได้เพลงละหน่อยเออ
โอ้ยได้แล้วแหละทุกคนเท่านี้ทุกคนก็อันอันนั้นละ
เนาะ อ
อืมื
ม
แค่นี้ทุกคนก็บอกว่าพอเถอะสิเนาะ
เออ
แม่น
แค่นี้ทุกคนก็แบบว่า
เดี๋ยวไปหัดร้องดี
เหนื่อยแล้วนะส
ใชิ
โอ้ยเนาะพี่น้องพี่น้อง
่
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
อ่ะ ทุกคนเอาเพลงอย่างดี
นกแต่แต่บินข้ามกอไผ่
อย่าลืมไปติดตามอ้นสาวลาวเลยเด้อ ทุกคน
ๆอืมอย่าลืมนะทุกคน
ใช่อย่าลืมนะอ้นสาวลาว
ใครที่เข้ามาทุกวันแล้วยังไม่ติดตามอ้นสาวลาวนะคะ
ต้องไปกดติดตาม
ฝากกดติดตามด้วยนะ
ปากเซยูใกล้จากคนที่น่าฮักอยู่ประมาณไหนหรอคะขออนุญาตติด
ป้า
เอาที่ถามปากเซ
น่ารักปลื้มปลื้มสาวล่าเพิ่นว่าโอ้ยมาจีบเราแหละดอก
เออ
เวลาจะกูไปแจกอะไรไลน์เขาไปจีบเจ้าเด็ด
แจกแล้วเขาดูเขาบูลลี่เราสิแจกแล้วไม่มีหนุ่มๆทักว่า
ว่า
ใช
สัตว์
่
เวลาจะลอง
พอแล้วเขาบอกว่าแจกแล้วไม่มีใครทักเลย
อ่ะทุกคนเราก็ยังเหลืออีกเวลาไม่นานนะทุกคน
โอ้
ใช่
บาต้องฮ้องเพลงหรอกครับ พูดเอาครับนะ
น่ารักดีจ้า
ก็เขาบอกว่าอยากได้ยินเสียง
จะทำร้ายจิตใจ
แม่
เออ
อุตส่าห์อยากเป็นนักร้องนี่อยากก็ได้เป็นแต่ดาวเต้นนั่นแหละถูกแล้วอือหือ
เดี๋ยวเต้นกับบอลลอดแล้วตอนนี้นะ
เป็นอ่ะลินดาเป็นแดนเซอร์แหละถูกแล้ว อย่าไปยวนตำแหน่งอื่นเถอะ
อืม
ผมยังไม่ได้แจกผมหน่อยสาวล่าว่าซั่น
อืม
ลองแจกอีกครั้งสิครับ
พี่
แต่พี่พี่อะไรเป็นคนพิมพ์มาเนี่ยบอกแล้วแจกไปไม่มีใครแอดมาว่าสั่นพี่อะไรเป็นคน
อ่ะทุกคน
พูดมาเอง
เราก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะ
เพราะว่าสภาพพวกเราตอนนี้ก็หิวข้าว
ใครใครยังจำใครยังจำไอดีวันนั้นได้บ้าง
โอ้ยเขาก็จำบ่ได้เลยล่ะ
เนอะ
จะแจกแต่วันแรก
เออ
เวลานี้พวกเราก็หิวข้าวจังเลยค่ะ ทุกคนหิวมาก ๆ เลยค่ะ อยากกินหมูกระทะ
เราจะร้องเพลงอะไร
ผู้บ่าวเฒ่าๆหรือว่าเป็นเจ้า
อืม
เมียเฒ่ากำลังเลิกลา
เอาแบบตรงๆเด้อเป็นแดนเซอร์เถอะ
น้องปัญญา
แม่แดนเซอร์นี่อุ้ยพร้อมเสมอ ก็เสียงไม่พอไง
นะ
โอ้เพลงกุหลาบปักสันมันไม่ใช่นะเนี่ยเนื้อเพลงมันขึ้นแบบนี้ถูกเจ้าเอ่ย
โอ๊ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ได้แล้วมื้อนี้จะลง
ไกลเรือตา อยู่สุดโสภายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากใครได้เห็นก็มัวลงเฝ้าฝันละวงลงถิ่นดาสาวเอ่ยสาวงามงามเหลือ
ใจลงดิ
กินบ่ครับสิพาไปกิน
เดนถิ่นดินไกลเรือตา
พรุ่งนี้มีงานกี่โมงตอนเช้าเนาะ
กิน กินกระทะก่อนหมูก่อนกินวันทีหลัง
หมูค่อยกิน
อ๋อ
กินกระทะก่อนนะส
แม่ทุกคน
นี่แหละคนว่าใช่เลยว่าซั่น
กิน กินอะไรเราก็ต้องคิดคำนวณเงินก่อนนะคะ เพราะว่ามันมันไม่ไหว อ่าทุกคนอันนี้เราก็สิปิดคลิปไว้ส่ำนี้เด้อเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาอัดคลิป
โอเคพอก็พอว่าซั่นกะจะพอให้ได้เลย